ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ รถสำล้อเครื่องรับจ้างเข้าระบบแล้ว หลังคสช.มีนโยบายจัดระเบียบ คณะกรรมการจัดระเบียบรถรับจ้างระดับจังหวัดอุดรธานีได้เชิญเจ้าของรถสำล้อเครื่อง หรือรถสกายแลปประเภทรับจ้างจำนวน สองพันหนึ่งร้อยหก คน ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนไว้เมื่อวันที่ แปดถึงสิบสอง กันยายนที่ผ่านมา เข้าประชุมรับฟังการชี้แจงถึงกฎระเบียบการเข้าคิวรับจ้างและทำประกันภัยเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบสำหรับสามล้อเครื่องหรือสกายแลปที่ได้ขึ้นทะเบียนเฉพาะในเขตเทศบาลนครอุดรธานีขณะนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยหก คัน แยกเป็นประเภทรับจ้างผู้โดยสาร หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด คัน เพื่อใส่ส่วนตัว แปดร้อยเจ็ดสิบห้า คัน และเพื่อใส่ขนส่งการเกษตร สิบสาม คัน ส่วนนอกเขตเทศบาลที่ลงทะเบียนเอาไว้กับแผนกจราจรสภ.เมืองอุดรธานีจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คัน แยกเป็นประเภทรับจ้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คัน ใส่ส่วนตัว ห้าร้อยยี่สิบแปด คัน และเพื่อการเกษตร แปดสิบเจ็ด คัน โดยหลังจากนี้ไปจะมีการควบคุมระเบียบการจัดจอดในคิวแต่ละแห่งให้เป็นระเบียบบ่ให้กีดขวางการจราจร และจะต้องมีการกำหนดราคาค่าโดยสารอย่างชัดเจนและเป็นธรรม โดยมีจุดให้บริการซึ่งมีอยู่ในเขตเทศบาลนคร ยี่สิบ คิว และนอกเขตเทศบาล สิบเอ็ด คิว เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเมือง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน